ทุกคน vlog วันนี้นะคะ ไม่ได้ถ่ายตั้งแต่เริ่มต้นเพราะว่าไม่ได้ตั้งใจจะมา วันนี้เนี่ยออกมาทำงานนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้มาแวะร้านแบบที่เป็นแบบโกดังมือสองญี่ปุ่น ที่นนทบุรีนี่ร้านใหญ่มาก คือเจ้านายของนิวอ่ะเขามาดูพวกเฟอร์นิเจอร์นะคะ นิวก็เลยแอบมาดูโซนที่เป็นกระเป๋า นี่เขาก็จะมีแบบราคาบอกไว้ทุกใบเลย ใบนี้ร้อยเก้าเก้านะคะ น่ารักมาก สภาพดีเลยนะทุกคน นิวสะดุดใบนี้นะคะ คือมันแบบ นิวรู้สึกว่าแบบเออลายงูมันก็สวยดี ร้านที่สองนะคะ ก็คือร้านโกโบริ ใหญ่มาก ร้านนี้ก็จะเน้นเป็นแบบเฟอร์นิเจอร์ซะส่วนใหญ่ แต่ว่าที่ดูรีวิวมาก็คือเขามีหลายโซนนะคะ ก็จะแยกๆกัน หลักๆเจ้านายอ่ะก็จะมาดูเฟอร์นิเจอร์ ก็ต้องอยู่โซนนี้ก่อนสักแป๊บหนึ่ง ที่นี่ของเยอะมากนะคะ แต่จะบอกว่ามันร้อนมาก ร้อนแบบสุดๆเลยอะทุกคน คือพัดลมมันไม่ได้มีหลายจุดขนาดนั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะมาแบบเดินดูของอะไรอย่างเงี้ย ก็ทนร้อนนิดนึง ร้านเนี้ยนิวตั้งใจจะซื้อถ้วยน้ำจิ้มกลับบ้านนะคะ ร้านที่แล้วได้กระเป๋านี่น่ารักมากทุกคน ราคาแค่ สองพัน บาท เขาลดจาก สามพัน อันนี้นะคะ สามพันห้าร้อย บาท มันก็อาจจะแบบฝืดๆ มันก็ไม่ฝืดหรอก แต่มันต้องดึงสองข้าง หน้าใหญ่มาก ซื้อใหม่หลายพันเลยนะทุกคน ถ้วยรางวัลนะคะ ใครที่แบบอยากจะเอาไปตกแต่งบ้าน ตกแต่งร้านอาหารอะไรเงี้ย มีหมดเลย เยอะแยะมากกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็คือว่าที่ร้านน่ะจะไม่ค่อยได้ถ่ายให้ดูเยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเราไปกับเจ้านาย ก็ส่วนมากก็จะเดินตามเจ้านาย แล้วก็ถ่ายของตัวเองนิดๆหน่อยๆ ได้อันนี้มา มันเป็นกระเป๋าหนัง อันนี้ได้ร้านแรก มันเป็นทรงแบบถือนะคะ มันจะไม่มีสายยาวให้ นิวชอบมาก ดูดีทุกคนยังใหม่อยู่เลยอ่ะ ก็อันนี้ไปตกหลุมรักมา น้องจะแบบมอมมอมนิดนึง แต่ว่าก็รับได้ไม่นิดอ่ะ ก็มอมเยอะอยู่ น้องเป็นแบบแฮมเบอร์เกอร์ อันนี้มีผัก นี่ไง ก็คือสีส้มตรงซิปเนี่ยก็คือเป็นชีส ข้างในไม่มีอะไรเลย ไม่มีสายยาว ไม่มีอะไรให้ด้วย ก็คือตกหลุมรักความน่ารักนุ่มนิ่ม กะว่าจะเอามาใส่อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ร้านที่สองได้ถ้วยน้ำจิ้มมานะคะ มันเป็นรูปเอ่อหอย เป็นแบบเปลือกหอยแบบนี้ใสๆ มีทั้งหมดสี่ใบ แล้วก็อีกใบ เออเปลือกหอยมีทั้งหมดห้าใบ ส่วนอีกใบหนึ่งนะคะ มันเป็นแอปเปิลน่ารักมาก คือแอปเปิลอันเนี้ยนิวเดินจนทั่วร้านแล้ว มันมีแค่อันเดียว จริงๆอะอยากจะได้แบบเป็นเซตเหมือนกัน น่ารักนะ เอามาใส่น้ำจิ้มที่บ้าน รวมๆแล้วนะคะเป็นน้ำจิ้มหอยอันนี้ ห้า ชิ้น แอปเปิลหนึ่งชิ้น ซื้อร้านที่สอง อันนี้ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท อันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า อันนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คลิปหน้านะคะ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ไปร้านมือสองญี่ปุ่นอีกก็จะพาเพื่อนๆทัวร์มากกว่านี้นะคะ วันนี้ไปแบบไม่ได้ตั้งใจ แล้วก็นิวอยู่ในช่วงเวลาที่ทำงานกับเจ้านายนิวด้วยนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ